ส่งงานรีวิวติดตั้งคันนี้ Pajero Sport เข้ามาเปลี่ยนไฟ Daylight ที่มีอาการเสียเหลืองขุ่นขาด สวัสดีครับ B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์ครับ คลิปนี้พบกันอย่างเช่นเคยนะครับกับการรีวิวผลงานการติดตั้ง Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ไฟ Daylight เดิมมีอาการเหลืองขุ่นขาดนะครับ ติดไม่ครบนะครับ ดูจากในคลิปนะครับ คันนี้ติดอยู่ข้างเดียวนะครับ แต่อีกข้างหนึ่งก็ติดไม่เต็ม
นี่ตรงข้ามร้านผมก็มีร้านอยู่นะ
เต็มดวงของ Daylight นะครับ ลูกค้าเลยนำเข้ามาแก้ไขนะครับ
ผมไม่ถาม
คันนี้ลูกค้าติดตั้งเป็นรุ่น Audi Style A สอง Recheck ไว้นะครับ ระบบการทำงานของ Daylight ตัวนี้เวลาลูกค้า สตาร์ทรถนะครับ ไฟจะวิ่ง recheck ก่อนติดนิ่งนะครับ
ออนเลยกดสองที่ฮะ
กลางวัน Daylight สว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาลูกค้าเปิดไฟหรี่หรือระบบออโต้ทำงานไฟ Daylight จะ drop ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางร้านเราติดตั้งด้วยเครื่องถอดโคมไฟหน้ามาตรฐานนะครับ รับประกันน้ำไม่เข้าตลอดอายุการใช้งานนะครับ อีกออปชันหนึ่งที่มากับ Daylight ตัวนี้เป็นระบบไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่งครับ ถ้าท่านใดที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วมีปัญหาเหมือนในคลิปนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามหรือติดต่อมามาทางเราได้นะครับ สำหรับ Daylight รุ่นของใน Pajero Sport นี้เรามีให้เลือกหลายแบบหลายออปชันนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกก่อนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้า คลิปหน้าจะมารีวิวรถรุ่นไหนฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ